วันที่ตัวฉันจะตื่น วันที่ที่ยืนอีกครั้ง พอแล้วคำว่าพ่ายแพ้พอแล้ว
ถ้าคุณอยากจะมีอนาคตแบบไหนต้องกลับมาเปลี่ยนการกระทำแล้วมันก็จะบ่งบอกเลยว่าอนาคตคุณจะไปซ้ายหรือขวาตกต่ำหรือว่าขึ้นสูงขั้นตอนที่อยากเปลี่ยนเนี่ยสำคัญที่สุดที่เหลือเป็นเรื่องของวิธีการแต่สำคัญที่สุดคุณต้องเห็นก่อนว่าถ้าคุณยังเป็นอย่างนี้ไปอีก10ปี20ปีชีวิตคุณจะพังแค่ไหนแล้วเรายังอยากจะเป็นแบบนั้นอยู่หรือเปล่า ข้อที่1เราต้องรู้ก่อนว่านิสัยเสียของเราคืออะไรข้อที่2เมื่อรู้แล้วต้องคิดอย่างที่ครูบอกเมื่อสักครู่ว่าถ้าเรายังมีนิสัยแบบนี้อยู่ชีวิตเราในอนาคตจะพังแบบไหนจากนั้นเราค่อยเริ่มหาวิธีการเราค่อยๆคิดเลยว่าอะไรที่เราจะต้องพัฒนาตัวเองฝึกคิดฝึกใจฝึกลงมือทำทำซ้ำๆกลายเป็นคนใหม่ได้ทันทีค่ะ ครูจะเอาความรู้ทั้งหมดที่ครูมีให้กับเด็กๆเราเพื่อให้คุณได้รีบไปเกลาตัวเองแล้วก็เป็นคนที่สวยที่สุดเป็นเพชรที่ถูกเจียระไนในเวลารวดเร็วค่ะ
วันที่ตัวฉันจะตื่น วันที่ที่ยืนอีกครั้ง พอแล้วคำว่าพ่ายแพ้พอแล้วใจที่ยอมให้ใคร ทุกอย่าง วันที่ตัวฉั
ฮึกเหิมมากเพลงนี้ฮึกเหิมมาก
นจะตื่น
นี่แค่ฟังเพลงจะร้องไห้นะเนี่ย ขนลุกกับตัวเองทำไม อันดับแรกครูขอบอกก่อนนะคะว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่ครูตื่นเต้นที่สุดเท่าที่ครูเคยพูดทุกเวทีมา มันดีใช่ไหมคะดีค่ะ คือธรรมดาครูจะสอนเนี่ยเวลาครูจะสอนใช้เวลาประมาณ6ชั่วโมง ต่อวันนะคะครูไม่เคยตื่นเต้นเลยคนมากกว่านี้อีกนะบางทีเป็นพันสองพัน แต่ทำไมวันนี้ครูตื่นเต้นรู้ไหม เพราะครูให้สัญญาไปแล้ว ว่าครูต้องมาทำให้ชีวิตของคุณน่ะมันงดงามในเวลาอันรวดเร็ว6ชั่วโมงที่ครูเคยสอนครูต้องย่อมาเหลือ1ชั่วโมงฉะนั้นเขาเลยตั้งเวลาไว้ให้ครูตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าครูเงาะคะหุบปากได้แล้วนะคะหมดเวลาแล้วนะคะ1ชั่วโมงที่เราจะอยู่ด้วยกันขอให้ทุกคนอยู่กับครูจริงๆนะคะอย่าเพิ่งท่องไปในเวหาไปคิดถึงที่บ้านตัดให้หมดแล้วอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะครูสัญญาว่าครูจะให้ มากที่สุดเท่าที่ครูจะทำได้ในช่วงเวลา1ชั่วโมงนี้นะคะ ตอนแรกเนี่ยที่บอกครูมาว่าให้ครูมาพูดเรื่องนิสัย ทำชีวิตอย่างไรให้มันปัง ครูก็มาถามตัวเองว่าไอ้ชีวิตปังนี่มันคือชีวิตยังไง เคยมีคำถามกับตัวเองไหมคะว่าไอ้ปังนี่มันเป็นแบบไหนมีไหมไหนปังของคุณในนี้ข้างหลังว่าไงคะปังคือยังไงคะ อะไรนะลูก มีปัญหาน้อยที่สุดนี่คือปังในแบบของน้องปังของคนอื่นมีไหม มีไหม บางคนบอกยืนกลางดงประทัดค่ะครูไม่น่าจะใช่ นึกออกไหมฮะ เวลาที่คำว่าปังแต่ละคนจะมีความหมายหรือเป้าหมายของคำว่าปังแตกต่างกันไปไม่มีใครเหมือนกันหรอก ในมุมของครูครูก็มานั่งสระตะ พบว่า คำว่าปังในความหมายของครู3อย่างค่ะ อย่างที่หนึ่งนะปังของครูต้องเป็นคนที่มีชีวิตเป็นของตัวเอง มีนิสัยเป็นตัวของตัวเองแบบที่ถูกต้อง ข้อที่สอง จะต้องมีชีวิตที่เต็มไปด้วย passion ที่ทำให้เราอยากจะลืมตาตื่นมาแล้วใช้ชีวิตของเรา แล้วข้อที่สามต้องเป็นคนมีชีวิต ที่มีเป้าหมาย3อย่างนี้ในช่วงเวลา5ปีที่ผ่านมาค่ะครูเงาะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยาอะไรมากมายนะคะทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศแล้วก็เอามาพัฒนาตัวเอง แล้วครูเงาะก็พบว่าไอ้ส่วนที่มันทำให้ครูเงาะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคิดว่านะคะในทางที่ดีขึ้นที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะครูเงาะเปลี่ยน3อย่างนี้อย่างที่1เปลี่ยนตัวเองกลับมาสู่ภาวะที่เป็นตัวของตัวเองจริงๆมีคนถามครูเงาะเยอะมาก มีคนถามครูเงาะเยอะมากว่า ครูเงาะขาหนูอยากเป็นตัวของตัวเองจังเลยค่ะ ตัวของตัวเองมันเป็นยังไงคะ ตัวมันยังไม่รู้นะคะ แล้วมันถามครูว่าตัวของหนูเป็นยังไงคะ สิ่งที่ครู ตั้งคำถามกลับไป คำว่าตัวของตัวเองเนี่ย เด็กมีเด็กคนหนึ่งครูยกตัวอย่างเขาเป็นเด็กเรียนอยู่ที่คณะครุศาสตร์เขากำลังจะเป็นครูในอนาคต ครูก็ไปสอนเกี่ยวกับเรื่องความมั่นใจในตัวเองต่างๆนานาที่นั่น เลิกเรียนเด็กมาหาครู น้องเขาเป็นสาวประเภท2นะคะ มาถึงปุ๊บอย่างนี้เลยค่ะ ครูเงาะหา คือแบบว่าคือหนูเนี่ยอยากเป็นตัวของตัวเองมากเลยนึกออกปะแล้วแบบหนูเวลาไปสอนนะคะอาจารย์เขาห้ามอ่ะเขาห้ามไม่ให้หนูเป็นตัวของหนูเองอ่ะเฮ้ยหนูไม่ feel เข้าใจปะครูหนูไม่ feel แล้วไปอ่ะเขาให้หนูใส่สูทผูกไทเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะครูนึกออกปะ คือในมุมของครูครูมองว่า ตอนที่เขาพูดอยู่ครูก็มองมันก็ ดู feel ของมันดีนะ แต่ครูถามมันกลับว่า ไอ้คำว่าเป็นตัวของตัวเองของหนูเนี่ยหนูต้องย้อนกลับมาวันนี้หนูเป็นครูเนี่ยหนูต้องการเป็นครูเพื่ออะไร หนูต้องการเป็นครูเพื่อให้โลกมองว่าฉัน feel หรือไม่ feel หรือหนูต้องการเป็นครู เพื่อ ที่จะให้ความรู้ของหนูไปถึงนักเรียน ฉะนั้นถ้าหนูไปด้วยทีท่านี้ฮัลโหลนักเรียน ครูมั่นใจว่ามีนักเรียนบางส่วนชอบและนักเรียนบางส่วนที่อาจจะตั้งกำแพง หรือแม้กระทั่งครูที่คุณไปฝึกงานด้วยเขาอาจจะรู้สึกว่าใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณไปด้วยทีท่าที่เป็นตัวของตัวคุณจริงๆคำว่าตัวของตัวคุณจริงๆคำตอบมันอยู่ตรงนี้ค่ะ มันคือสิ่งที่คุณคิดและความรู้สึก คุณสามารถเคารพความคิด รู้หรือเปล่าว่าตัวเองคิดอะไรอยู่รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เรากำลังรู้สึกอะไรอยู่แล้วคุณกล้าที่จะยอมรับความคิดและความรู้สึกของตัวเองหรือเปล่า นั่นคือคำว่าตัวของตัวเองในนิยามของครู มันไม่ได้อยู่ในกายภาพภายนอกมันไม่ได้อยู่ในทีท่าแบบนี้เพราะแต่ละคนเราแต่ละคนล้วนสวม เขาเรียกหัวโขนนะคะ ที่เราต้องเอาไปวางในที่ต่างๆไม่มีใครเหมือนกันเอาลองสมมุตินะคะ ครูเงาะไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ กับครูเงาะคุยกับเพื่อน ทีท่าของครูเงาะเหมือนกันไหม ไม่มีทางเหมือนเอาลองคิดง่ายๆสมมุติว่ามีเขาบอกมาว่า เด็ก จะต้อง เรียนพิเศษให้เยอะกว่านี้สมมุตินะครูเงาะไม่เห็นด้วยความคิดครูเงาะไม่เห็นด้วย ถ้าครูเงาะพูดกับเพื่อนเพื่อนเงาะบอกเพื่อนครูเงาะบอกเนี่ยฉันจะให้ลูกฉันเรียนพิเศษเยอะๆ ครูเงาะไม่เห็นด้วยครูเงาะก็จะพูดกับเพื่อนแบบที่พูดกับเพื่อนขอโทษนะคะเวลาครูเงาะพูดกับเพื่อนก็จะมีแบบมึงมาพาโวยกันนะคะครูเงาะก็จะบอกเฮ้ยไม่จริงกูว่าไม่ใช่ เฮ้ยนึกออกป่ะตอนเราเด็กๆเราก็เล่นนั่งเล่นขี้กันทำไมเราโตมายังเติบโตมาได้แบบนี้เลยนึกออกไหมคะครูเงาะก็พูดกับเพื่อนแบบนี้แต่ถ้าครูเงาะไปคุยกับรัฐมนตรี ครูเงาะจะไปบอกว่าพี่ตอนเด็กพี่ก็นั่งเล่นขี้เหมือนกันนะพี่ ไม่ได้ใช่ไหมคะท่านชัชชาติ ได้พอได้นะคะท่านชัชชาติบอกกับผมได้ครับ ไม่น่าจะได้นะคะกับหลายๆท่านนะคะครูเงาะก็ต้องพูดว่าท่านคะในมุมของเงาะเงาะมองว่า เด็กเนี่ยเขาจำเป็นจะต้องไปเล่นไปฝึกทักษะทางกายภาพของเขาบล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 าว่ากันไปทีท่าครูเงาะไม่เหมือนกันถามว่าครูเงาะไม่เป็นตัวของตัวเองหรือเปล่า เปล่าเลยค่ะ ครูเงาะยังยืนยันในความคิดของครูเงาะไม่ว่าจะพูดกับเพื่อนหรือว่าจะพูดกับรัฐมนตรี ความคิดของเราเรารับผิดชอบของมัน เราไม่ใช่คนลักษณะที่ว่าเพื่อนหยิบของมากระเป๋าใบหนึ่งสวยไหมแก ในมุมเราเราบอกไม่สวยเลยนึกออกไหมดูแก่แก่มากเลยนึกออกไหมฮะ ในขณะที่เพื่อนที่เหลือเฮ้ยสวยมากเฮ้ยดีจริงๆเฮ้ยมันดูดี ในที่สุดไอคนนี้เป็นไงเออดูดีด้วยดูดีจริงๆ อันนี้ไม่ใช่ตัวของตัวเองเข้าใจใช่ไหม ไม่ว่าคุณจะทำท่าใหญ่แค่ไหนหรือทำท่าเล็กแค่ไหนตราบเท่าที่คุณไม่เคารพความคิดของคุณ คุณไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง นะฉะนั้นคนเดี๋ยวนี้ชอบมาเด็กว่าครูให้หนูไปทำนี่หนูต้องใส่สูทมันไม่ใช่ตัวหนู งั้นถ้าเวลาแกแก้ผ้าอาบน้ำนี่ไงหมดความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยเหรอหรือเวลาแกอาบน้ำแกจะต้องแบบฉันเป็นคนอาบน้ำท่านี้ตลอดเวลา มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะฉะนั้นไอ้ข้างนอกเนี่ยมันเป็นเปลือก เราต้องกลับมาดูที่ความคิด กลับมาดูว่าข้างในหัวของเราความรู้สึกของเราเป็นยังไง ถามว่าเด็กๆเห็นครูเงาะวันนี้โอ้ดูครูเงาะมั่นใจแล้วก็เป็นตัวของตัวเอง อยากจะให้เห็นเหลือเกิน ว่าในอดีตนั้นต่ำตมยังไง ผ่านมาหมดแล้วค่ะภาวะที่ไม่เคยเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง คนที่ไม่เป็นตัวของตัวเองเนี่ยนะคะจะมีลักษณะหนึ่งอย่าง คือทำทุกอย่าง สุดโต่ง ถ้าไม่ขลาดกลัวไปเลยก็จะออกไปทางก้าวร้าวไปเลย ครูเงาะ น่าจะเป็นสายไหนคะ ทำไมดูง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ ค่ะ ครูเงาะถูกเชิญผู้ปกครองตั้งแต่อยู่อนุบาล2นี่เรื่องจริงหัวเราะดังไปนะคะด้านนั้น ครูเงาะค่ะเป็นเด็กที่อยู่ในโรงเรียนอนุบาลนะคะแล้วก็จะมีลูกน้องนะคะสะสมไพ่พลไว้ตั้งแต่อายุ3ขวบ4ขวบนะคะ เพราะมีความเข้าใจเพราะเห็นคุณพ่อคุณพ่อเป็นไอดอลคุณพ่อครูเงาะเป็นนายทหารนะคะแล้วท่านก็จะมีลูกน้องมาอย่างเงี้ยครูเงาะก็จะ enjoy ในการที่คุณพ่อมีลูกน้องฉันก็ต้องมีบ้างจำได้เลยคนหนึ่งชื่ออีวุ้นนะคะ ไม่รู้ตอนนี้เป็นปมไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ครูเงาะเนี่ยไปสร้างปมให้เขาตอนเด็กๆไม่รู้ด้วยความไม่รู้จริงๆเราอะค่ะก็ชอบใช้วุ้นหยิบนั่นให้หน่อยวุ้นหยิบนี่ให้หน่อย วันหนึ่งค่ะ วุ้นเหิมเกริม วุ้นบอกว่า ไม่เงาะหยิบเองสิ วุ้น จังหวะนั้นเราก็พูดเล่นเหมือนที่พ่อเคยพูดเล่นกับเราพ่อชอบพูดบอกว่าเวลาครูเงาะดื้อหรืออะไรเดี๋ยวกินตับกินตับอย่างเงี้ยค่ะตอนเด็กๆแบบตุ๊กแกกินตับอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะซึ่งเราก็ไม่ได้กลัวเราก็ขำใครจะมากินตับเด็กได้นึกออกไหมเราก็รู้ว่าพ่อปล่อยมุกเราก็ปล่อยมุกกับไอ้วุ้นบ้างเดี๋ยวกินตับเลยเดี๋ยวกินตับเลย ปรากฏว่าไอ้วุ้นกลัวค่ะ ไอ้วุ้นทำหน้านี้ค่ะ เดินไปหยิบให้ค่ะในขณะนั้นเด็กหญิงเงาะยิ้มมุมปากทันที <laughs> เสร็จกูละ หลังจากนั้นครูเงาะใช้มุกกินตับกับไอ้วุ้นตลอดเวลาจนกระทั่งวันหนึ่งที่มันเริ่มเหิมเกริมครั้งที่สองมันไม่หยิบให้ครูเงาะครูเงาะทราบว่าตอนนั้นคุณแม่มันท้องค่ะ ครูเงาะก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะให้พ่อฉันไปกินตับแม่แก เรื่องจริงนะคะเนี่ย พูดแล้วอยากจะกลับไปเบิร์ดกะโหลกอีเด็กคนนั้นมากคือตัวเรานะคะ ครูเงาะพูดคำนั้นทำให้น้องวุ้นไม่กล้ามาโรงเรียนค่ะ วันหนึ่งครูเงาะนั่งเรียนอยู่ในห้อง ได้ยินเสียงรองเท้าคอมแบทเดิมมาเลยค่ะปอกแปกปอกแปกปอกแปกใจเรารู้เลยว่าพ่ออีวุ้นชัวร์ เด็กมันมีญาณพิเศษเหมือนกันนะคะครูเงาะยังไม่ทันเห็นเลยนะคะครูเงาะรู้สึกเลยพ่ออีวุ้นชัวร์แล้วพ่อวุ้นก็มาหยุดหน้าห้องแล้วก็ถามว่าคนไหนชื่อเงาะ หนูค่ะ นี่ไงไอ้คนกล้าเมื่อกี้สั่นเป็นกระลอกเข้านึกออกไหมคะหมอพ่อเขาก็บอกว่าที่หลังอย่าไปแกล้งนะอย่าแกล้งวุ้นนะเขาไม่กล้ามาโรงเรียนเลย ครูเงาะค่ะใช้ชีวิตแบบนี้มาตลอดป.2 ตบกับต่อยกับเด็กผู้ชายเพียงเพราะอะไรรู้ไหมคะเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาเงาะเงาะไอ้สมบัติมันล้อชื่อพ่อเรา พ่อเราก็หาไม่นะคะ เพื่อนครูชื่อยุ้ยยุ้ยกลับบ้านไปเลยเดี๋ยวเงาะจัดการให้เงาะอยากเป็นผู้นำมากอะค่ะเพราะครูเงาะมองเห็นพ่อเป็นไอดอลมาตลอดนะคะครูเงาะก็เลยตัดภาพเร็วมาอีกทีอยู่หลังโรงเรียนต่อยกับไอ้สมบัติปงเปงปงเปงปงเปงป.5 ก็ทะเลาะกับคนทุกระดับประทับใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ยามนะคะโอ้นี่คู่กัดขาประจำกับครูเงาะนะคะยาม กระเป๋ารถเมล์ทอนตังขาดไป50สตางค์เป็นเรื่องนะคะเงินไม่ใช่เรื่องใหญ่ศักดิ์ศรีเท่านั้นค่ะคือเรื่องใหญ่สำหรับเรา ทะเลาะกับคนเขาไปเรื่อยเปื่อย ทำไมครูเงาะถึงมีนิสัยแบบนั้นเดี๋ยวมาฟังกันในตอน หลังจากนี้เดี๋ยวเล่ามาอีกโตขึ้นมาไม่ใช่แค่เรื่องของเกียรติภูมิเท่านั้นที่ครูเงาะพยายามเบ่งอำนาจตัวเองนะคะ ครูเงาะย้ายจากม.ต้น ม.ต้นครูเงาะเรียนโรงเรียนดอนเมืองทหารอากาศบำรุง นะคะในโรงเรียนนั้น สิ่งที่มันเป็นไฮไลท์ของโรงเรียนนั้นคือใครตบใครได้คนนั้นยิ่งใหญ่ค่ะ ใครมองหน้ากูรับเล็บตะไบเล็บรอเลยนึกออกไหมคะ รับเล็บรอตบมันทุกคนนะคะ เราก็ได้รู้สึกว่าเราก็ยิ่งใหญ่แล้วนะอยู่ในโรงเรียนนั้นเราย้ายค่ะตอนม.ปลาย เราย้ายมาอยู่เตรียมอุดมนะคะพอมาอยู่เตรียมอุดม สังคมทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลย เขาไม่ค่อยสนใจการตบตีกันแล้วว่ะ อ้าวเฮ้ยอยู่ยากแล้วว่ะ รู้ไหมฮะเราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะเราต้องทำไงให้มันเป็นส่วนหนึ่งกับเขาวะช่วงม.ปลายเป็นช่วงการตามหาการเป็นส่วนหนึ่งของสังคมสังเกตดีๆนะคะการเป็นส่วนหนึ่ง เด็กเตรียมอุดมส่วนใหญ่ผิวมันจะขาวมากมันจะเป็นลูกคนจีนกันเยอะใช่ไหมคะผมตรงทางเรานะคะเราก็จะต้องโดนเขาล้อเพราะเราเป็นคนผิวคล้ำเรามองว่าเราขาวผ่องมากตอนเราอยู่ดอนเมืองทหารอากาศบำรุงแต่พอเราอยู่เตรียมอุดมเรากลายเป็นคนคล้ำดำเปรี้ยวขึ้นมาทันทีนะคะ ผมเราก็หยิกผิดธรรมชาติจากคนอื่นทั่วไปที่เขาดำผมดำขลับตรงกัน เกิดอะไรขึ้น มันจะมาล้อเรานะมันมาล้อเราเอ้ยเงาะตัวดำเงาะผมหยิก คนที่ถูกรังแกถูกล้อเนี่ยก็จะมี reaction 2ประเภท ประเภทแรกคือเป็นไงคะกลัวเงียบโกรธแต่ไม่พูดกับประเภทที่2คืออะไรคะ กร่างโมโหด่ากลับ คิดว่าคุณว่าเป็นประเภทไหนคะ เดาไม่ยากนะคะ ผมก็หันไปด่ามันนะคะคือถามแบบบางทีคือแบบเอ้ยหัวหยิกหัวหยิกเราถาม แล้วแม่แกเจ็บหรือเปล่า ถ้าแม่แกไม่เจ็บโอเคฉันไม่ได้ไปหยิกบนหัวแม่แก อย่างนี้ด่าเขาอย่างนี้ ไม่มีเพื่อนหรอกค่ะเพื่อนกลัวหมด ใช้ชีวิตด้วยความหวาดกลัวถามว่าตอนที่เราไปด่าแม่เขาเราสั่นไหมข้างในปับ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 ด้วยความโกรธกลับบ้านครูเงาะทำอะไรรู้ไหมคะ สิ่งแรกที่ครูเงาะทำครูเงาะซื้อซิตรา ถ้าใครทันยุคครูเงาะจะรู้ว่านี่ด้านหน้าทันยุคครูเงาะแน่นอนนะคะ ยุคซิตราโฆษณาเขาจะมีโฆษณาเลยถ้าไม่ทาซิตราดำหมองทาซิตราปุ๊บสวยสว่างกระจ่างใสครูเงาะ